สวัสดีครับวันนี้นะฮะเจอกับผมอีกครั้งนะครับ ออนไทย Fish X นะครับวันนี้เรามาผลิต อาหารปลาช่อนกันนะครับอาหารปลาช่อนสูตรที่เรา ปรุงขึ้นมาสูตรที่เราปรุงขึ้นมานะครับกับเครื่อง X40 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะตึ้งจับกล้องก่อนนี่เลย วันนี้นะฮะกับเครื่อง X40 นะตอนนี้ความร้อนอยู่ที่107 องศานะครับ ไฟก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็มาเนี่ย106 107ไอ้210ประมาณนี้นะกินกระแสประมาณ10แอมป์12แอมป์นะครับ มาดูนี่เม็ดที่ออกมานะครับ เนี่ยที่ออกมาแล้วดีกว่าอย่างนี้ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็จะได้เม็ดออกมาประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมใช้5รูนะ ก็กลมๆสวยๆแบบนี้เลย อาหารขาดช่วง แบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เราเทสกับเครื่อง มือสองนะครับตัวนี้เป็น X40 มือสองนะฮะ อาหารก็อยู่ประมาณนี้เลย นะครับไหลลงมานี่เข้านี่ ประมาณนี้นะแล้วก็ออกมานี่ แล้วก็ไหลออกมานี่มีใบมีดตัดตรงนี้นะเนี่ยใบมีดตัดตรงนี้ ออกมาเป็นเม็ด มือลองอย่างนี้เลยดู ร้อนๆอุ่นๆเลยนะฮะเนี่ย ก็จะได้เม็ดอาหารแบบนี้ นะฮะ X40 นะครับผลิตอาหารปลาช่อน ประมาณนี้เลย เราเทสนะครับเทส ว่าพร้อมแล้วที่จะจำหน่ายและส่งต่อนะครับกับ เจ้าของนะฮะ ผู้ที่สั่งจองไว้นะครับ X40 มือสองตัวนี้นะครับ เป็นสินค้ามือสองนะฮะ วันนี้นะครับเราก็เอาอาหารปลานะฮะที่เราผลิต ได้นะครับเอามาทดลองเลยเอามาหว่านเลยให้ปลากินนะฮะเดี๋ยวดูนะ เคาะก่อนเคาะเรียกก่อน เห็นปลาไหม ปลาเต็มเลย เสร็จสับเรียบร้อยก็ เป็นไง ประมาณนี้ นี่บ่อปลาช่อนนะบ่อปลาช่อนแต่ในปลาช่อนเนี่ยผมก็มีปลาดุกลงไปด้วย ลอยน้ำแบบนี้ นะในบ่อปลาช่อนก็จะมีปลาดุกไปด้วย ลอยน้ำดีแบบนี้เลย ตัวเล็กๆอยู่ตอนนี้ นี่มีบ่ออีก เคาะก่อน มายังมายังมายัง มาแล้วเนี่ย แบบนี้ แล้วอีกบ่อหนึ่ง คืออาหารเราทำเองอ่ะเราไม่ได้ใส่น้ำมันเข้าไปใช่ไหมเราไม่ได้เคลือบน้ำมัน พอเราไม่ได้เคลือบน้ำมันเนี่ยมันก็จะไม่น้ำมันก็จะไม่เป็นฝ้า แต่ถ้าเกิดผมให้ อาหารซื้อเนี่ย มันก็จะเป็นฝ้า ลอยน้ำแบบนี้ จะมีปลาดุกปลาช่อนนะฮะตัวเล็กๆอยู่ตอนนี้ ปลาเดือนเดียวยังไม่ถึงเดือนเลย วันที่4เนี่ยก็ได้เดือนละ ประมาณนี้เลยครับกับอาหาร จากเครื่อง X40 นะครับ ตอนนี้ขาโหด ไม่เยอะก็ เคาะไม่ได้ แต่เคาะแล้วมาลืมเลย เนี่ยตัว กินไหวไหมเนี่ยปลาช่อน ฮุบไหวไหมดูดิดูอันนี้จะฮุบไหวไหม เห็นไหม แต่ปลาดุกกับปลาดุกกินได้อยู่ เม็ดน่าจะใหญ่ไปนะสำหรับ5รูเนี่ยสงสัยต้องเอา8รูดีกว่า8หรือว่า16รูเนี่ยน่าจะได้อยู่ ครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอใหม่ครั้งถัดไปครับผมสวัสดีครับ